เผากันเมรุแทบระเบิด แชทลับเทเลแกรมหลุด ทหารเขมรตุยแล้วนับหมื่น เขมรช็อกตาแตก ทหารไทยเปิดกรุของสะสมเล่น อาร์มทหารเขมรกองพะเนิน บ่งบอกถึงทหารเขมรที่ตุยนับหมื่นไม่เกินจริง ทำเอาทหารเกณฑ์ล็อตใหม่ที่กำลังยิ้มร่า แต่หารู้ไหมว่าชะตาขาดตั้งแต่ใส่ชุดทหารเขมร โดยเราก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เองนะครับสำหรับสถานการณ์การสู้รบไทยเขมรที่มาขณะนี้เขมรกำลังขนกำลังเสริมมาอย่างมากมาย หลังมาล่าสุดครับมีการเปิดเผยว่าเขมรสูญเสียกำลังพวกมากในแนวหน้าในช่วงการรบก่อนหน้านี้ จนต้องขนเอาตำรวจรปภหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยโดนเกณฑ์มาสู้รบในครั้งนี้จนทำให้ล่าสุดครับมีการรายงานว่าตอนนี้เขมรกำลังกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนโจรออกล่าบุกขโมยเพราะว่าตำรวจหายไปเป็นทหารสู้รบตามแนวหน้าหมดแล้วจนเกิดเหตุการณ์ที่ชาวเขมรถ่ายคลิปหลังจากอพยพหนีระเบิดไปพอกลับมาบ้านก็ถูกโจรเขมรขึ้นบ้านซ้ำอีกร้องไห้หมดตัวอย่างไรก็ตามนะครับมาล่าสุดเองก็ยังมีคลิปทหารเขมรที่เพิ่งเกณฑ์มาใหม่ๆที่เตรียมเป็นปุ๋ยกำลังห้าวจัดอัดคลิปว่าอยากเจอทหารเสียมขู่จะตัดอามาให้ดูพร้อมยิ้มร่าแบบไม่รู้ว่าชะตาขาดแล้วต่างหากแม่อยากเห็นหน้าตอนมันถึงหน้าแนวแล้วจริงๆเลยว่าจะยังห้าวอยู่ไหม เพราะในตอนนี้นะครับได้มีข่าวจากทั้งกองทัพภาคที่สองและข่าวจากวงในเขมรที่เผยตัวเลขทหารเขมรที่ตุยที่ทำเอาหลายคนถึงกับช็อกโดยเราจะเผยข้อมูลของทัพภาคสองก่อนเพราะชัวร์กว่าซึ่งค่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตสองร้อยยี่สิบเอ็ดรายแล้วโดยรองโฆษกกองทัพบกยืนยันไทยควบคุมพื้นที่ปราสาทคณาได้เบ็ดเสร็จแล้วซัดกัมพูชาใช้โบราณสถานเป็นที่ตั้งทางทหารผิดหลักสากลชัดเจนค่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตสองร้อยยี่สิบเอ็ดรายวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดภาพรวมการปฏิบัติการในจุดที่เป็นพื้นที่สีเขียวที่เราได้ควบคุมไว้แล้วยังไม่เปลี่ยนแปลงเราใช้การขยายผลในที่หมายที่ควบคุมไว้แล้วฐานที่มั่นที่ตั้งทางทหารห้าสิบเอ็ดแห่ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หนึ่งระบบรถถังสิบคันยานรบหรือยานเกราะเก้าคันปืนใหญ่ต่อสู้อากาศปตอสี่ระบบปืนใหญ่หรือปืนคอเจ็ดกระบอกแอนตี้โดรนห้าชุดโดรนหกสิบแปดลำเสาสื่อสารสามจุดทหารกัมพูชาเสียชีวิตสองร้อยยี่สิบเอ็ดรายแต่อย่างไรก็ตามนะครับขณะเดียวกันกลับมีข่าวจากวงในที่บอกว่าตอนนี้ทหารเขมรตุยจนนับไม่ได้แล้วได้แต่คาดเดาว่าคงไม่น้อยกว่าหมื่นแน่นอนโดยก็อ้างอิงจากเพจดังไทยอาร์มี่หรือทหารไทยได้เผยว่าหน่วยข่าวกรองฝังตัวในเทเลแกรมเขมรได้รายงานข่าวด่วนว่ากองทัพกัมพูชาเป็นปุ๋ยแล้ว หนึ่งหมื่น กว่านายหลับให้สบายนะซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวเลขมันค่อนข้างเวอร์นะเอาจริงๆแต่ทว่าล่าสุดครับทหารเขมรที่ว่าตุยรับหมื่นก็คงไม่เกินจริงแล้วครับเพราะได้มีภาพที่กำลังแห่แชร์จากฝั่งเขมรที่แห่ช็อกตาตั้งเมื่อมีภาพทหารไทยยืนเหยียบอาร์มธงชาติจากชุดทหารเขมรนับร้อยนับพันต่างกำลังถูกแชร์ทั่วโลกโซเชียลบางคนก็บอก เอ ไอ บางคนก็คิดว่าของจริง แล้วทุกคนว่าไงครับ แบบนี้คำว่าหมื่นศพคงไม่เกินจริงแน่นอน เผากันให้วุ่นจนเมรุพังไปข้างแน่ๆ แต่ทว่าด้านฝั่งเขมรนะครับก็ไม่น้อยหน้าออกมาตอบโต้ทันทีด้วย fake news หลังมีสื่อกัมพูชาปั่น fake news อ้างข้อมูลลับ ทหารไทยตายกว่า สี่พัน ศพ เจ็บนับหมื่น สติแตกหนีทัพเพราะกลัวจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาซะด้วยสิ อย่างไรก็ตามนะครับ ขณะเดียวกันก็มีด้านเพจดังมังกรซ่อนตัว ได้เผยจากแหล่งข่าวในพื้นที่เขมร ว่าทหารชั้นน้อยของกองทัพกัมพูชา ที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะ ครอบครัวมักจะได้รับเงินช่วยเหลือจากหน่วยงานท้องถิ่นเพียงเล็กน้อย ขณะที่ค่าใช้จ่ายในงานศพส่วนใหญ่ ต้องอาศัยการระดมทุนจากญาติพี่น้อง และชุมชนใกล้เคียง ทั้งนี้ในหลายกรณีไม่ปรากฏพิธีทหารกองเกียรติยศ หรือการเข้าร่วมของผู้แทนจากภาครัฐท้องถิ่น ส่งผลให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต ต้องจัดการพิธีกรรมกันเอง ท่ามกลางความยากลำบาก แหล่งข่าวในท้องถิ่นสะท้อนให้เห็นว่าทหารระดับต่ำของกองทัพกัมพูชา ที่เสียชีวิตจากการรบกัน ครอบครัวส่วนใหญ่ของพวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานในท้องถิ่นเล็กน้อย ขณะที่ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับเงินบริจาค และการบริจาคจากญาติและชุมชนรอบข้าง หลายๆ กรณีไม่มีการเตรียมกองเกียรติยศ และไม่มีการมีส่วนร่วมของรัฐบาล หรือหน่วยงานท้องถิ่นทำให้ครอบครัวเตรียมงานศพเองในสถานการณ์ที่ลำบากมาก น่าอนาถจริงๆแบบนี้ยังกล้าพูดว่าจะรบชนะเสียมอีก
หนึ่ง ตอนนี้ศพแรกเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้วแถวช่องบกสอง ศพที่สองในช่องอานม้ากลิ่นเริ่มตลบอบอวนละ สามอันนี้เพิ่งเน่านี่ขยี้ได้หมด เป็นยังไงล่ะพวกมึงนี่กองร้อยอะไรเหรอ อันนี้กองร้อยอะไรเหรอ รบพิเศษเหรอ
ทหารเขมรหน่วยบินโดรนนะครับบ่นบอกว่าจะออกจากฐานก็ออกไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะทำยังไงเริ่มกลัวแล้วฮะเอาเอาเอา มันจะให้กันอ่ะ จะร้องไห้เหรอ เอาเอาไปเอาไปเอาเอาไปจะไปให้จะไปให้จะไปให้ตบเนอะห้ามให้ให้หาเป้าเหียงเออเออเออ ให้อะไรที่ให้ แล้วยีมาแนวหน้าพ่อที่อย่างเนี้ย
เอ้ยเนี่ยก็เจ็บไหนคนเอาไว้ កូនអញអើយ មានគុណងាប់យ៉ាងណា កូនអើយ កូនអើយ។